สวัสดีครับ วันนี้ขอพูดถึงเรื่องราวของคาเซมิโร่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยครับ ก่อนอื่นหากคุณไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆในวงการฟุตบอล รบกวนกดไลค์และกดติดตาม Director of Football ให้กันด้วยนะครับ วันนี้ตั้งแต่เช้าผมเห็นข่าวของคาเซมิโร่ขึ้นหัวข่าวหลายที่มากๆ และผมก็รู้สึกว่ามันดูเป็นข่าวที่ไร้สาระมากๆ แม้ว่ามันจะเป็นข่าวมาจากมาก้าของสเปนก็ตาม แต่ผมรู้สึกว่านักเตะอย่างคาเซมิโร่เนี่ยเหรอ จะย้ายมาร่วมหัวจมท้ายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆ เพราะว่าเขาอยู่มาดริดก็มีความสุขดีอยู่แล้ว แม้ว่าจะมีชูอามินี่หรือคาวาวินก้าย้ายเข้ามาก็ตาม และผมขอให้คำตอบแบบที่ทุกคนไม่ต้องไปมโนกันเลยนะครับ ว่าเรอัลมาดริดไม่ได้มีความคิดที่จะขายคาเซมิโร่เลย และคาเซมิโร่เองก็ไม่ได้มีความคิดที่จะย้ายออกจากเรอัลมาดริดเลยแม้แต่อย่างใด และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ได้เป็นสโมสรที่น่าสนใจขนาดนั้นด้วย อันนี้ผมไปหาข่าวมาจากพี่อัลฟาซีโร่นะครับ ที่ได้โพสต์กระทู้ไว้ในซ็อกเกอร์ซักนะครับ เขาได้แหล่งข่าวมาจากเมลเชอร์ลุยนะครับสำนักข่าวระดับสูงสุดของเรอัลมาดริดเลย ก็ไม่ต้องมโนต่อนะครับ ขอจบข่าวลือของคาเซมิโร่เพียงเท่านี้ครับ และพรุ่งนี้ก็รอดูนักเตะซูเปอร์สตาร์คนต่อไปที่จะเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยครับ ต้องบอกเลยว่ามีตามมาอีกหลายคนแน่นอน เพราะว่าช่วงนี้ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไงก็ขายได้ครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Director of Football ให้กันด้วยนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆครับ